สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเล่นเกมZero Escape Zero Time Dilemma นะฮะ Dilemma หรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ Dilemma นะ มากลับมาที่ C Team เหมือนเดิมครับหลังจากเราเล่นเหตุการณ์นี้ไปแล้วนะ เหตุการณ์ในห้องสันทนาการนะฮะ ซึ่งก็กลายว่ารอด 3 คนนะฮะ เรามาเล่นอันนี้กันดีกว่านะฮะ โคตรน่าสนใจเลยมีเฉงซอด้วยอะเรามาดูกันดีกว่านะฮะ ว่าจะเกิดขึ้นอะไรกับ C ทีมในเหตุการณ์นี้นะฮะ ไปกันเลยโอ้เป็นทางเลือกเดียวด้วยไหนดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นฮะ เราจะอยู่ในห้องไหน มาลองดูกัน หลังจากตายไปหลายรอบแล้วเกิน ห้องอะไรวะเนี่ย
This is
นี่มัน
The pantry.
ห้องเก็บของไอ้ห้องเก็บอาหารน่ะ
Oh, hey Carlos,
6:05 คาร์ลอสจุนเปอยู่ไหนอ่ะ
where's Junpei?
No idea.
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
He was already gone when I woke up.
พอฉันตื่นขึ้นเขาไม่อยู่แล้วอ่ะ
It's locked.
มันล็อกอ่ะ
Wait, did Junpei do this?
เดี๋ยวก่อนนะ คุณจุนเปทำ งั้นเหรอ
You think he woke up first and then locked us in?
ฉันไม่คิด ว่าสิ่งแรกที่จุนเปจะทำคือสิ่งนี้หรอกนะ
It's been a long time since you've seen each other, right?
คุณเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนใช่ไหมล่ะ
Maybe now he's Zero's accomplice.
รู้จักกันมาก่อนนานนะเขาอาจจะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับซีโร่ก็ได้
That's not possible.
มันเป็นไปไม่ได้หรอก
The Junpei I know would never do something like that to us.
จุนเปที่ ฉันรู้จักอ่ะจะไม่ทำอะไรแบบนี้กับพวกเราแน่นอน
Sorry.
ขอโทษด้วย
It was just one of the possibilities.
มันก็แค่เป็นทางที่เป็นไปได้อ่ะ จุนเป
You know,
คุณรู้ ไหม
this has been on my mind for a while.
มันกวนใจฉันตลอดเลยอ่ะ
But what exactly is he to you, Akane?
คุณสองคนนี่ มันยังไงกันแน่เนี่ยอากาเนะ
It's hard to believe that you two just knew each other in grade school.
มันยากที่จะเชื่อนะว่าคุณ สองคนเป็นแค่เพื่อนสมัยเด็กอ่ะ
Junpei,
จุนเป
he's very...
เขา เว้ยโคตร
Yes,
จะ สำคัญกับฉันเลย
he's very important to me.
อ่ะ อ้าวรักแอบชอบแอบปลื้มหรือ
All my life,
เปล่าตลอดชีวิตฉันน่ะ
I've never really had many friends to call my own.
ฉันไม่เคยมีเพื่อนเลย
That's surprising.
น่าแปลกใจ นะ
I would have taken you as the type guys and girls all fawn over in Japan.
ถ้าเป็นฉัน แล้วก็คุณคงเป็น เพื่อนผมไปแล้ว
Oh, you're very kind, thank you.
อ๋อคุณน่ารักนะขอบคุณ
But that's not exactly...
แต่นั่นไม่ใช่หรอกนะ
Junpei always said
จุนเปพูดเสมอว่าถ้า
I was a girl who always said what shouldn't be said.
ฉันเป็นผู้หญิง อ่ะฉันจะไม่ พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด
I never found myself bullied or anything,
ฉันไม่เคยโดนรังแก หรือทำอะไรเลยแต่
but it still seemed as if people considered me something of an odd girl.
ฉันโดน คนรอบข้าง ตัดสินว่าเป็นเด็กแปลก
Junpei was different.
จุนเปอ่ะต่างออกไป
He told me he'd rush to my aid whenever I was troubled.
เขาบอกว่า เขาจะไปช่วยฉันทุกๆที่ถ้าฉันมี ปัญหา
Once, when we were young, I was crying over something and
แล้วตอน พวกเรายังเด็กอ่ะฉันร้องไห้ ตลอดเลยและเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูคนเดียว
he faced the enemy alone.
He sounds like he's a comic book hero.
ฟังเหมือนฮีโร่ในหนังสือการ์ตูนเลยนะ
Yes.
ใช่
To me he is, at the very least.
สำห รับเขา อะนะ
But this past year has completely changed him.
แต่ว่าเวลามันก็ได้เปลี่ยน ไป
Seems to me like he's the exact opposite now.
อ๋อเหมือนเขาเป็นทาง ตรงกันข้ามกันเหรอ
If it was because of me somehow, then this time I need to rush to his aid.
แต่ว่าเวลาเนี้ยฉันต้องเป็นคนไปช่วยเขา
That's what I've decided anyway.
นั่นแหละสิ่งที่ฉันตัดสิน ใจ
You really like Junpei, don't you?
ดูเหมือนคุณจะชอบจุนเปใช่ไหม
What in the world are you saying, Carlos?
คุณพูดเรื่องอะไรอะเขินนะตัว ไม่ใช่
I'm out of my depth when it comes to romance.
อ๋อ
My coworkers do always come to me with their stories, though.
เพื่อน ร่วมงานของผมนะก็เคย พูดเกี่ยวกับเรื่องโรแมนติกประมาณนี้ แหละ
So I can tell,
ผมบอกได้เลย
just by looking
จากที่ผม มองนะ
I can tell if someone's in love.
มันเหมือนคนรัก อ่ะ
Does that mean there isn't anyone like that for you?
มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเหมือนอย่างที่เพื่อนร่วมงานคุณเคยพูดนะที่สำคัญอ่ะ
That important?
There is.
จริงสินะ
I love my little sister very much.
ผมรักน้องสาวของผมมากๆ เลยเธอเหมือนแสงสว่างในชีวิตผมอ่ะ
She's the sunshine of my life.
Oh, so a sister complex.
อ๋อคุณเป็นพวกซิทคอนนะสินะ
Ha ha, you're horrible.
แม่ น่ารักนะเนี่ย
Consider it payback for earlier.
นี่ล่ะจะเป็นการเอาคืนนี่ล่ะ
Now then,
แต่ตอนนี้
nothing will come from just sitting around here.
เราควรไม่รู้
How about we find a way out?
ในตรงเนี้ยเราไม่ทำอะไรไม่ได้เลยเราต้องหาทางออกอย่างเดียวใช่
Right. I bet you're eager to see your dearest love as soon as you can.
ฉันคิด ว่าคุณ คงอยากจะเจอคนรักมากสินะ
Ah, Carlos!
คาร์ลอสเอาอีกแล้วนะ หยอกกันดีเหลือเกินเป็นจุนเปเนี่ยกับอากาเนะนี่ชอบพอกันนะฮะ ถ้าแหวนจากตอนที่แล้วน่าจะเป็นแหวนที่จุนเปคิดจะขออากาเนะแต่งงานน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ หาทางออกอีกแล้วมึงไม่ต้องมาต่อจิ๊กซอว์แล้วนะประเด็นน่ะ อะไรอ่ะ เหมือนจะเอาต้องเอาอะไรมาใส่ตรงนี้นะฮะ เจ๊บมีกล่องเปิดได้ไหมขาใครวะนี่มัน ขาข้างขวา ซีโร่พยายามทำให้เรากลัวกันเหรอ ไม่มีอะไรสำรวจอะไรไม่ได้สำรวจเพื่อ มีอะไรไหม อะไรเนี่ย แป้งน้ำแท่นหล่อ ผสมเอาน้ำใส่แท่นหล่อเอาแป้งใส่แข็งตัว ทำให้ร้อนแล้วกลายเป็น แม่แบบเป็นแปนไอเป็นหุ่นอะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนเราจะต้องทำอันนี้นะฮะเท่าที่รู้ถ้ามีอันนี้เนี่ยเดี๋ยวนะ ผมสำรวจอันนี้ก่อน อันนี้สำรวจไม่ได้ อ้าวตัวใครเนี่ยโอ้ มึงมาเป็นส่วนๆเนาะมึงเป็นใครเนี่ยชุดไม่คุ้นน่ะประเด็นอันนี้อะไรเนี่ย ไอโอดีน เอามาทำไมอ่ะ เอามาทำไมฮะไอโอดีนประเด็น เอามีกองอีกอ่ะมากองแกะ เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ ฝาอิชิตันหรือเปล่าฝาเหลืองเนี่ย ชิ้นส่วนฮะชิ้นส่วนอะไรสักอย่างหนึ่ง อะไรเนี่ย ใช้กับตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวเปลี่ยนกันนะลองเอาไอโอดีนใช้กับตรงนี้อาจจะได้นะฮะ อ้าวได้เว้ยอะไรเนี่ย ดุดเลอร์เหรอ อะไรอ่ะ อะไรแอลดอ อาร์ดอคืออะไรไม่รู้ฮะ สำรวจก่อนตอนนี้สำรวจก่อน อ้าวแขนใครเนี่ย อ้าว อ๋อมันสำรวจได้ทั้งสองฝั่งอ้าวขาใครมาเป็นส่วนๆเว้ย มันชิ้นส่วนของใครอ่ะ ถ้าจะให้เดาก็น่าจะเป็นจุนเปอ่ะเพราะว่าเท่าที่รู้อ่ะทุกทีมอ่ะโดนแยกเดี่ยวนะฮะไปอยู่ในแต่ละวอร์ดซึ่งก็แบบวอร์ดหนึ่งมี3คนในทีมเท่านั้นเอง แล้วผมจะต้องทำอะไร ได้บ้าง มีอันนี้ เหมือนจะต้องหารหัสมาเปิดนะฮะ มันต้องเกี่ยวอะไรกับไอ้ที่ผมหยอดไอเดียในมันฝรั่งเนี่ยนะแต่ก่อนหน้านั้น นี่หรือเปล่า ฝาอิชิตันเอามาใส่อย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยวกันนะ ไหนดูซิ ฝาอิชิตัน อ๋อ ใส่ได้ด้วยแฮะ อ๋อ แปลว่าเราจะต้องทำตัวมาเพื่อใช้ไมโครเวฟ แล้วไมโครเวฟเอาไปทำอะไร เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะฮะ มันหมุนยากเหลือเกิน เดี๋ยวกลับไปดูมันฝรั่งก่อน ประตูทางขวาเนี่ยใช้รหัส RLLDUD ประตูทางซ้ายใช้รหัส DUDLLR ขวา ขวาซ้ายซ้ายลงขึ้นลงเหรอ โอเค ขวาซ้ายซ้ายลงขึ้นลงนะฮะ เดี๋ยวดูซิ นะ ขวาซ้ายซ้ายลงขึ้นลง โอเค ใช้ได้ เปิดได้ฮะ อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นเหมือนป้ายบอกว่าอะไรสักอย่าง ไม่เข้าใจเหมือนกันฮะมันคืออะไร ส่วนนี้คือ น้ำในขวด น้ำในขวด อ๋อ เดี๋ยวจะต้องมาผสม ใช่ใช่ใช่ ส่วนนี้จะต้องย้อนกลับนะฮะ แล้วย้อนกลับเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเป็นขวาซ้ายซ้ายแล้วลงขึ้นลง อันนี้ก็จะต้องเป็น ลงขึ้นลง ซ้ายซ้ายขวา โอเค ปริศนาของห้องนี้ไม่ค่อยยากเท่ากับห้องที่แล้ว กูปวดหัวกับการต่อจิ๊กซอว์มาก จะต้องมีกุญแจฮะ เพื่อจะเอาตุ๊กตาเหรอ เดี๋ยวกันนะ อันนี้สำรวจได้ไหม โอ้ puzzle โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้ต่อแล้ว อ๋อ น่าจะเป็นนี่ฮะ แล้วนี้ หมุนอย่างนี้เหรอ หมุนอย่างนี้นะ แล้วก็อันนี้ แปลว่าอันนี้ จะต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้จะต้องเป็นอย่างนี้ แปลว่าอันนี้จะต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้จะต้องเป็นอย่างนี้ ส่วนอันนี้เป็นอย่างนี้ และอันนี้อ่ะ น่าจะอันนี้นะฮะ โอ้โห เกลียดการต่อเกมนี้มากเลย มันครบยังเนี่ย น่าจะครบแล้วฮะ โอเค ให้มันง่ายอย่างนี้หน่อยเว้ย อย่าไปยากเหมือนจิ๊กซอว์นั้น อ๋อ ได้แม่แบบ เอาได้ครบแล้วนี่ ได้ครบแล้วฮะ ทีนี้ โอเค แป้ง คือใส่น้ำในแม่ มันจะต้องผสมใช่ไหมฮะ อันนี้ อ๋อ โอเค แล้วก็ อันนี้ โอเค แล้วไงอ่ะ ได้แล้วแล้วไงต่อเนี่ย ต้องทำให้มันแข็ง เอ๊ะทำให้มันแข็งวอร์มเหรอวะ ดูซิว่าทำให้มันแข็งได้หรือเปล่า Nothing see to have changed ทำไมไม่ทำให้มันเย็นล่ะ อ๋อ จะทำให้มันแข็งใช่ไหมโอเค เย็นก็เย็นวะ ได้ไหม เออ ได้เว้ย โอเค ได้ละ สำรวจอันนี้ คือใส่อันนี้ โอเค ได้ แล้วไงต่อ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม เอ้า ตรงนี้เปิดฮะ ได้อะไร กุญแจ โอเค ได้กุญแจละ แปลว่ากุญแจฮะ เอาไปไขกุญแจไอ้ คนรักมือซ้ายหรือมือขวาก็ไม่รู้เนี่ย ดูไม่ออก มือขวามั้งเนี่ย โอเค ได้แขนใครมาไร มือขวา คนรักมือขวา แล้วก็ตุ๊กตา อะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่ง อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ ผมจำได้ว่ามีแขนอีกข้างหนึ่งนี่ อยู่ในตู้ ขอดูก่อนนะ นี่ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด ไขแขน เอ้ยจะ เอ้า อ๋อ เดี๋ยวก่อน จะต้องเปลี่ยนก็ว่าเขาไปไขไม่ได้ โอ้ เอาตุ๊กตาสีฟ้าไขก็ว่ามันไขไม่ได้ เออ เป็นรหัส 526 เอ๊ะ แต่มันเป็นมือหงายมาหาเราอย่างนี้ จริงๆ ถ้าคนเราเนี่ย มันจะหงายเข้า มันจะต้องเป็น 625 มากกว่าใช่ไหม เพราะว่ามืออย่างนี้ คนบ้าอะไรใช้มือแบอย่างนี้ อันนี้มันให้ฝ่ายตรงข้ามดู ถ้าเราดูเองจะเป็น 625 นะฮะ ซึ่งเอาไปทำอะไร 625 ไปทำอะไร เฮ้ย อะไรเนี่ย เหมือนว่าการเลื่อนประตูเปิด2บานจะเป็นทำให้เราเจอปริศนาคำ คืออะไร อ่านว่า left hand บวก door left hand ก็คือไอ้มือข้างตะกี้เหรอ เอารหัสมาบวกกันเหรอ รหัสของตุ๊กตาคืออะไร อ้าว เดี๋ยวกันนะ แปลว่าต้องเอาตุ๊กตาไปทำอะไรใช่ไหมเนี่ย ถ้างั้นก็สิ่งเดียวเท่านั้นฮะที่เราจะทำกับตุ๊กตาได้ ถ้าสีนี้มันเป็นคูเอ้ย เราใช้คูไปใช่ไหม เราใช้วอร์มบ้าง ดูซิว่าจะได้ผลไหมฮะ คือต้องเอารหัสจากตุ๊กตาและรหัสจากมือเนี่ยบวกกัน แม่ได้ 1 2 3 4 ก็ต้องเอา 1 2 3 4 เนี่ย บวกกับ 6 2 5 ได้ 9 5 8 1 โอเค ได้ละ 9581 ดูซิว่าได้หรือเปล่า เอ๊ะเดี๋ยว191895ดิใช่ไหม ใช่ไหมวะ1859ผมพูดเลขย้อนหลังมาเลยเดี๋ยวดิเปิดได้ โอ้สบายมากปริศนานี้กระจอกมากน้องเอ้ย อ๋อ บางทีเราจะต้องทำให้มือเนี่ยอุ่นเหมือนตุ๊กตาเพื่อให้มันใช้งานได้ รอ โอเคได้มือที่นี้ใช่ไหมคนรักมือขวา โอเคเอามือไปอุ่นเนี่ยได้อะไรกินเลยกูเนี่ย โอเคเอามือไปอุ่นนะ ดูซิจะได้อะไรฮะ ผมว่าชิ้นส่วนเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นจุนเปผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะ อย่าลืมกฎของเกมนี้นะฮะทุกๆ90นาทีเนี่ยกำไลจะทำให้ ลบความทรงจำของคนที่สวมใส่นะฮะก็กลายว่าจะจำสิ่งที่เกิดขึ้น90นาทีก่อนไม่ได้แล้วตื่นมาอีกทีก็จำอะไรไม่ได้ฮะแปลว่า จะต้องมีใครเนี่ยฆ่าจุนเปและลืมฮะประเด็น แต่ประเด็นคือตอนนี้ต้องหาก่อนว่าจุนเปอยู่ตรงไหน น่าจะอยู่ในนี้แหละถ้าใจคาดเดานะฮะ หมอกเยอะเหลือเกินน่าจะเป็นห้องแช่แข็งนะฮะ อาจจะนะ ไม่นะ ไม่มีทาง โอ้ห้องนี้ง่ายไว้ห้องนี้ง่ายง่ายกว่าห้องก่อนเยอะเลย โอเค ไม่นะ ก็คือสรุปจุนเปโดนฆ่าหันศพ แต่ว่าคนในวอร์ด C อ่ะของทีม C อ่ะจะมีอยู่3คนมีคาร์ลอสอากาเนะแล้วก็จุนเป แต่จุนเปตาย อาวุธทั้ง2ชิ้นมีรอยเลือดทั้งเลื่อยไฟฟ้าแล้วก็ขวาน
Now announcing
คาร์ลอสเป็นนัก
current casualties.
ดับเพลิงซึ่งน่าจะใช้ขวาน
Diana,
แปลว่าอากาเนะใช้เลื่อย
Bob, C Team, Junpei. These four are now deceased.
4คนตายตะกี้ผมอ่านไม่ทันทีมไหนตายนะไม่ใช่
As a result,
Q ทีมใช่ไหมน่าจะเป็น
four X-Passes will be revealed.
D ทีม นะที่ตายกันหมด
Blue,
มี4 รหัส
red,
Blue Red
milk, jump.
Milk Jump
That is all.
รหัสตามชื่อตัวแรกของ
Horrible!
ทุกคนที่ตายนะฮะน่าจะเป็นอย่างนั้นจุนเปก็เป็น จัม
Do such a thing!
ใครทำเรื่องแบบนี้กัน คือตอนนี้ดูไม่ออกเลยเพราะว่าอาวุธอะถูกใช้เหมือนกัน
So,
แล้วมีแค่ 2 คนเท่านั้นนะฮะ
the one who killed Junpei is...
ใครที่ฆ่าจุนเปต้อง
Carlos?
คาร์ลอส อะไรคาร์ลอสนึกว่าอากาเนะทำเหรอ เฮ้ยทำอะไร ปึ๊บเข้าไปเลือดฟงแน่ๆไม่ใช่อ้าว ตีอีกห้องหนึ่งบ้าเอ้ยแตกสิแตกสิ เฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจ้ะ เสียงใครขับมอไซค์ไม่ใช่อากาเนะ เจ๊จะขับมอไซค์เหรอ อันนั้น เอาทำลายประตู เอานี่ไปกิน โอ้แฟนตายแฟนตายกริ้วกริ้วมาก โมโหโมโห แต่ประเด็นคือคนในวอร์ด C อ่ะ คือวอร์ดทุกวอร์ดอะไปหากันไม่ได้ยกเว้นที่หมานะฮะที่จะไปได้ คนไปไม่ได้ แปลว่า1ใน2คนนี้ฆ่าจุนเปโดยที่จำไม่ได้ว่าฆ่าไปนะฮะ คราวนี้เราจะต้องวิเคราะห์กันว่า ผมก็เชื่อว่าการตัดสินใจของ ห้องนี้จะต้องตัดสินใจว่าใครเป็นคนฆ่าจุนเปแน่ๆนั่งเศร้าเลยฮะ อาวุธอยู่ใกล้มือทั้งสองคน โอ้อย่างนี้มึงฆ่ากันแน่เลย แล้วหมาทำไม อ๋อหมากลับมาเหรอ น่าจะใช่ปะหมากลับมาฮะ วิ่งจากวอร์ด D อะนะกลับมาวอร์ด C สุดยอดจริงๆ จุนเปก็ขึ้นชื่อไปแล้วนะผู้เสียชีวิต ทำไม
Why? I just don't know anymore.
ฉันไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
Damn it.
บ้าเอ้ย
Who would have thought this would happen?
มันเกิดอะไรขึ้น เนี่ย
All I wanted was to get that $500,000.
ฉันต้องการเงินแค่500,000เท่านั้น เองอ่ะ
If only I could save her.
เพื่อที่จะช่วยเธอ
Just save Maria.
เซมิล่า
All I wanted.
นั่นแหละคือทั้งหมดที่ฉันต้องการ
Now.
แล้วตอนนี้ อ๋อ เหมือนน้องสาวของคารอสป่วยเป็นโรคอ๋อ
Huh.
นี่ไงโรคที่
For example,
พวกมันคุย ที่พวกทีมซีคุยกันว่าเป็นโรคฝันกลางวันนะฮะ
say there's a PC with basic low-end components.
เป็นอาการที่ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าเหมือนฝันน่ะ นอนฝันแต่ยังมี ชีวิตอยู่ฮะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
If we played a number of videos all at once on it,
โอ้โห
what would happen?
อ๋อ นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าผมก็รู้ว่าคาร์ลอสนี่ หน้าเลือดในตอนที่แล้วนะ
Processes speed slows down, of course.
ก็คือคาร์ลอสไม่ได้หน้า เลือดแต่คิดแค่อยากจะได้เงินน่ะไป
It's not much better than if the computer had froze.
ช่วยน้องสาวไปรักษาน้องสาวกับโรคนี้ที่เฉย
What's happening with your younger sister
เอาแปลว่าโรคนี้มีทางรักษาได้เหรอ
is similar.
แต่ว่าต้องใช้เงินเยอะอะไร
So you're saying this isn't carbon monoxide poisoning, but...
ประมาณนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เท่าที่ผมเข้าใจ
Right.
แต่ประเด็นเนี่ย
With Maria, her brain and nervous system seem to be perfectly fine.
หรือว่า คาร์ลอสจะเป็น คนฆ่าเพราะคาร์ลอ สมีเหตุผล ที่จะฆ่านะ เพราะว่าจำเป็นจะต้องช่วยน้องต้องการเงิน
Couldn't figure out the cause until now.
แต่ คาร์ลอสอาจจะจำไม่ได้หรือเปล่า เพราะว่ายังไงเนี่ย
Other patients with the same symptoms
ไอยาลบความทรงจำเนี่ยมันลบแค่
began appearing recently.
90 นาทีที่ผ่านมาตอนที่ตื่นนะ พอ ตื่นครบ 90 นาทีแล้วก็หลับ
And they had
อันนี้จะช่วง 90 นาทีที่ตื่นตรงช่วงนั้นอ่ะจะจำไม่ได้
Reverie syndrome. A variety of moments flicker in and out of the mind,
แต่ว่ายังจำอย่างอื่นได้ แต่อากาเนะ เนี่ยจำได้ตลอด ว่าชอ บจุนเปอยู่ตลอดเวลา
as if one was constantly dreaming.
จุนเปก็รู้อยู่แล้วว่ารักอากาเนะ ตลอดเวลาเพราะว่าเห็นจากตอนที่แล้วเนี่ยที่ถือแหวนนะฮะน่าจะเป็นเกี่ยวกับอากาเนะ
That's why it's called the daydream. Reverie syndrome.
น่าจะแบบ เต็มคออากาเนะแต่งงานน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
There have been no complete recoveries as of yet.
ก็กลายเป็นว่าจุนเปที่ตายเนี่ย ไม่มีทางถูกอากาเนะที่มี
However, it seems with the newest medical technology,
ความรู้สึกชอบ จุนเปอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
a few cases have been successful at relieving the symptoms.
ที่จำจุนเปไอ้ที่จำได้ว่าตัวเองเนี่ยชอบจุนเปอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
Then please, you must do the same for her.
ไม่มีทางว่าอากาเนะจะทำ
Does little Maria
แปลว่าคนคนเดียวที่จะทำได้ในวอร์ดซีก็น่าจะเป็นแค่คาร์ลอสเท่านั้นนะ
have insurance?
เพราะคาร์ลอสมีเหตุผลพอที่จะฆ่าจุนเปเพื่อ
You do understand what's required for treatment, yes?
จะให้ตัวเองได้เงินนะฮะ แต่ตัวเองจะจำไม่ได้ว่าตัวเองฆ่านะสิประเด็น
If I did, she'll...
ผมว่าคาร์ลอส
Maria...
ผมว่ามีการเลือกแน่นอนว่าใครฆ่าจุนเป ผมว่าผมจะเลือกคาร์ลอส
I absolutely can't die here.
คือเป็นไปได้มากที่สุด
That's why you killed Junpei, isn't it?
นั่นเป็น สาเหตุที่ทำไมคุณฆ่าจุนเปใช่ไหม
What?
เอาเจ๊ใจเย็นๆวางมอเตอร์ไซค์ลงก่อนไม่ใช่
What did you say?
Figured you needed to kill someone to save your sister.
เจ๊ตาแข็งๆนะอากาเนะ คุณทำเพื่อช่วยน้องสาวใช่ไหมล่ะ
And that's why you...
นั่นแหละทำไมถึงเป็น คุณ
Whoa, what are you talking about?
คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะ
Don't play dumb!
อย่ามาเล่นอะไรงี่เง่า
Did you forget that you and I are the only ones in this ward?
นะ คุณลืม แล้วเหรอมีแต่แค่ เราสองคนเท่านั้นที่อยู่ที่นี่
So it's obvious the killer is...
มันก็เป็นได้อย่างเดียวเท่านั้นล่ะฆาตกรก็คือ มันแหน
<laughs> It had to have been you, Carlos!
น นายเท่านั้นล่ะ คาร์ลอส อันแหนนโอ้โหฟันไม่ถามจริงๆ ฟันทีจอสว่าง
Akane, calm down!
อากาเนะใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวคาร์ลอสมึงบอกใจเย็นมึงถือขวานเดี๋ยวใจเย็นยังไง
I am calm!
Okay, you're right.
โอเคคุณอาจจะ ถูกก็ได้
I'm the only other one here.
ฉันจะเป็นคนเดียวที่อยู่ที่ นี่แต่ก่อนนะ
But I...
No, it was definitely you who killed him!
มันต้อง เป็นนายอยู่แล้วแหละ
Wait, stop!
เดี๋ยวก่อน
You say that, but maybe you're the one who...
ก็อย่างที่คุณบอกอ่ะ อาจจะ เป็นใครก็ได้ที่
What did you say?
อยู่ในนี้
You were the one who killed Junpei.
คุณ อาจจะเป็นคนที่ฆ่าจุนเปก็ได้
You're going totally nuts with that chainsaw.
ตอนเนี้ยคุณก็ถือ
I don't believe this!
เนี่ยเชงซออยู่เนี่ย
No matter what, even if the world went topsy-turvy this very second, I'd...
ไม่ว่าโลกจะเป็นยังไงก็ช่าง ไม่สำคัญแล้วพระเจ้าโหยพระเจ้าโอ้ยหลบกันง่ายเหลือเกินโอ้ถ้าถือขวานมึงไม่น่าใช่เนี่ย กูว่ามึงไม่น่าใช่ฝรั่งเนี่ยมึงน่า
I'm going to
จะเป็นคนญี่ปุ่นมากเลย
kill, huh? If two more people die, you can return to your darling little sister.
นี่ นายจะฆ่าฉันอีกคนใช่ไหมเนี่ย
Hey now,
คาร์ลอส
if you kill me, your probability of escaping is pretty high.
ถ้าคุณ ฆ่าฉัน คุณก็จะหนีไปได้สินะ อาจจะอ้าวเฮ้ยไม่ฆ่าเหรอเฮ้ยไม่ล้างแค้นให้จุนเปเหรอไปไหนอะ
What?
อะไรอะ
Why'd she run away?
ทำไมเธอหนี
Did she feel too threatened by me with this axe?
หรือเธอกลัวที่ฉันเอาขวานมาขู่เดี๋ยวก่อนนะเลื่อยน่ากลัวกว่าไม่ใช่เหรอใจเย็นก่อน
Calm,
ใจเย็นก่อนคิดดีๆ
think it over again. It's just like any other Code 3.
มันมี อะไรเนี่ย อ๋อเนี่ยนึกกฎของซีโร่ได้ว่าทุกๆ90นาทีเนี่ยยาลบความทรงจำจะทำงานนะทำให้จะจำใน90นาทีที่ตื่นไม่ได้
Okay,
เดี๋ยวก่อนนะ
so after we voted on 13:30,
พวกเราโหวตกันตอนบ่ายสามครึ่ง เอ้ยบ่ายหนึ่งครึ่ง
hit we awoke in the pantry after 1800.
แล้วพวกเราก็ตื่นขึ้นประมาณ 6 โมง 4 ชั่วโมงกว่า
It's 4 hours of time not accounted for. What was I doing during that time?
เราทำอะไรระหว่างเวลานั้นนะ
Was I really sound asleep then, or...
เราหลับอย่าง เดียวงั้นเหรอ
I just can't remember what happened
ฉันจำอะไรไม่ ได้เลยอ่ะเพราะว่ายาบ้านั่นแน่ๆ
because of the drugs I was given.
หรือแกเป็นคนทำบ้าหรือเปล่า
Maybe Akane was right,
บางทีอากาเนะอาจจะถูกฉันอาจจะ
and I...
ฮะจะ โอ้โหรู้เลยว่าอากาเนะไปปิดไฟเพราะว่าวอร์ดนี้มีห้อง control room นะฮะ
No, Akane had run off towards control.
เห็นไหม
It might be possible to turn off the lights.
อาจจะเป็นไปได้ว่าปิดไฟงั้นเหรอ อันแนนมาแล้ว กูว่าเหมือนหนังสยองขวัญมากเลยตอนนี้
So she killed Junpei? And she's coming for me.
เธอฆ่าอาจุนเปแล้วก็จะมาฆ่าฉันงั้นเหรอ ยังไง ยังไง ยังไงคาร์ลอสเอ็งจะเอายังไง
Do?
ฉันจะต้องทำไง เนี่ย
The hell should I do?
ฉันจะต้องทำยังไง นะเลือกแน่ๆชัดเจนว่าเลือกแน่ๆมอไซค์มาแล้วเพื่อนรีบขึ้นรถล่ะเดี๋ยวไปสายไม่ใช่
Akane. Who is The most threatening person here right now.
ใครเป็นคนที่มีเหตุผลที่สุดที่จะทำ
Whoever it was
ใครที่เป็นคน ฆ่าจุนเปที่สุดที่จะฆ่า
who killed Junpei.
ได้
So what I need to do is remove that person.
จำเป็นจะต้องคิดตัดคนที่ไม่ เกี่ยวข้องออกไป
Even if it ends up being me.
มันเป็นฉันกันเหรอ
No!
ไม่
What the hell am I thinking?
ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ย
There's no way it could be me.
มันไม่มีทางหรอกที่จะเป็นฉันน่ะ
So then...
งั้น
Ah, there you are.
นายอยู่นั่นเอง
Damn it.
บ้าเอ้ย
Just who did it?
ใครเป็นคนทำกันนะ หัวใจอย่างนี้ตัดสินใจแล้วใช่ไหม นะอย่างที่คิดฮะ ได้เวลาตัดสินใจ ใครคือคนที่ฆ่าจุนเป นี่ใส่ไปเลย ไม่เดี๋ยวผิด นี่ใส่ไปเลย ไม่ใช่ หมามันชื่ออะไรวะ แก๊ปมันตัว B ไม่ใช่เหรอ แล้วตัว B มึงเอาไปซ่อนไว้ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะไม่ได้เรียง นี่ <laughs> หมาทำอย่างนั้นไม่ได้ <laughs> โทษหมาเลยกันอะ ก็อย่างที่รู้นะฮะผมได้วิเคราะห์ไปแล้วว่าคนที่น่าจะทำได้น่าจะเป็นคาร์ลอสซะมากกว่านะ เพราะอากาเนะต่อให้เสียความทรงจำในการทำอะไรในแต่ละห้องต่างๆเนี่ยยังไงอากาเนะก็ยังมีความรู้สึกชอบรักจุนเปอยู่ตลอดเวลา และจุนเปก็รักอากาเนะอยู่ตลอดเวลานะมีคาร์ลอสคนเดียวที่มีเหตุผลที่จะฆ่าเพราะว่าจำเป็นจะต้องการเงินไปช่วยน้องสาวนะถ้างั้นเราก็เลือกคาร์ลอสกันเลยดีกว่า ชื่อมันเขียนไงวะ C A R L O R วะ หรือ L O S ดีกว่า คาร์ลอส โอเค ตัดสินใจไปแล้วฮะเพราะว่ามีเหตุผลที่สุด แล้วการตัดสินใจของเรามันจะทำให้ใครตายประเด็น <laughs> เดี๋ยวกันนะ
Of course!
แน่นอน
Akane.
อากาเนะ
She'd never do something like that to Junpei.
เธอไม่มี ทางทำแบบนั้นกับจุนเปแน่นอน
He's very
เพราะว่าเขาเป็นคนสำคัญสำหรับเธอนะฮะ
important to me.
นี่บอกว่าเป็นคนสำคัญสำหรับฉันนะ
If that's the case,
ถ้างั้น สำหรับคดีนี้ฉันก็กลายเป็น
then I'm the only one who could have killed him.
ฉันเป็นคนเดียวที่สามารถฆ่าเขาได้
It might have been a demon possessing me.
บางทีอาจจะเป็นผีร้ายในตัว ฉัน
Or maybe it was some kind of parasite.
บางทีฉันอาจจะประสาท เสียไป
Or I'm under hypnosis? Whatever it was.
หรือยังไงจะเป็นยังไงก็ช่างเหอะฉัน
But regardless of the reason,
ไม่ว่าจะเป็น เหตุผลอะไรฉันก็กลาย
I was there.
เป็น
And then I forgot I did it because of the damn amnesia drug.
ฉันลืมสิ่งที่ฉันทำไปเพราะว่ายาลบความจำนั่นแน่ มาและเสียงฝีเท้า
Carlos?
คาร์ลอส
Don't come any closer.
อย่าเข้ามาใกล้นะ
I'm dangerous.
ตอนนี้ฉันเป็นคนอันตราย แล้ว
My body moves against my will.
ร่างกายฉันอาจจะ
I might kill you next.
เคลื่อนไหวไปเองโดยที่ฉันไม่ต้องการฉันไม่ อยากฆ่าเธอ
If that's how it is, then...
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคาร์ลอสทำอะไร เฮ้ยทำอะไรโกนหนวดทำไมไม่ใช่โอ้โหเลือดฟุ้งเฮ้ยเลือดมึงฟุ้งไปเปล่า โอ้โหเปื้อนอากาเนะเป็นหนังสยองขวัญเลยกู เรื่องนี้ท่านได้แต่ใดมา <laughs> no
No!
โอ้โหมันฟันคอตัวเองใจถึงมากว่ะ
Why did this happen?
โอ้โคตรคนดีอ่ะคือกลัวตัวเองทำร้ายคนอื่นอ่ะฆ่าตัวตาย โอ้มีฟิ
Mom.
พ่อ
Dad.
แม่เอาแม่งนึกย้อนหลังซะงั้น มาอาม่าอาซิมมารับแล้วใช่ไหม
I won't let anyone
จะไม่อยากให้ใครตายอีกอ๋อ
die.
Carlos!
คาร์ลอส
Carlos!
คาร์ลอสมึงจะเสียใจทำไมอากาเนะตะกี้มึงจะฆ่ามันอยู่เลยฉันขอโทษ
I am so
ฉันขอโทษ
sorry!
ฉัน
You couldn't have
คุณ
killed Junpei.
ฆ่าจุนเปไม่ได้หรอก
And I
และฉัน
<laughs>
ไม่รู้เลือกถูกหรือเปล่านะแต่ผมเลือกอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าถ้าผมว่าผมพิมพ์อากาเนะเนี่ยแปลว่าอากาเนะจะต้องตายแล้วคาร์ลอสจะรอดแทนน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ Game over อ้าวอันนี้ผมเลือกผิดเหรอ ก็เอาไว้พบไปคลิปหน้าแล้วกันนะฮะว่าจะไปเล่นเกมในห้องไหนกับทีมไหนนะสายันสวัสดิ์ครับ